ดวงรายวัน แม้กระทั่งการดูลายมือ ก็ยังสามารถบอกลักษณะนิสัยของแต่ละบุคคลได้ แต่ในวันนี้เราแปลกกว่าใคร เราสามารถบ่งบอกลักษณะนิสัยลึกๆของตัวเองได้ด้วยการดูจากเก้าลักษณะรูปเท้า สามารถทำนายนิสัยได้เช่นกัน หนึ่ง รูปเท้า นิ้วเท้าเฉียงลง รูปภาพของคนที่มีลักษณะเรียงความยาวของนิ้วก้อยกันแบบนี้ ทำนายได้อย่างชัดเจนว่า เจ้าของที่มีรูปเท้าเช่นนี้ มักจะเป็นคนที่มีความลึกลับ มีโลกส่วนตัวค่อนข้างสูง ชอบที่จะอยู่คนเดียวมากกว่าอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่มมากๆ เป็นคนที่ค่อนข้างอารมณ์แปรปรวน ไม่ชอบการถูกนินทาว่าไม่ดี เป็นคนที่ภายนอกอาจจะดูแข็งกระด้าง แต่ลึกๆในใจแล้ว ถ้าใครได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงของคุณ จะรู้เลยว่าเป็นคนดี ชอบช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งใดๆตอบแทน คุณมักจะช่วยเหลือผู้อื่นอยู่บ่อยครั้ง แม้กระทั่งตัวคุณเองลำบากก็ตาม ตัวคุณเองนั้นเป็นคนที่เก็บอารมณ์ไม่ค่อยดี มักจะพูดออกไปตรงๆ สอง รูปเท้านิ้วโป้ง นิ้วชี้ และนิ้วกลางเสมอกัน นิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลาง เท่ากันแบบนี้ ทำนายว่าจะเป็นคนอัธยาศัยดี นิสัยง่ายๆ เข้ากับคนง่าย ชอบเข้าสังคม มีเสน่ห์รุนแรงบาดใจ และมีความโรแมนติก เจ้าบทเจ้ากรพอสมควร สาม รูปเท้า นิ้วชี้ยาวที่สุด คนที่มีนิ้วเท้าลักษณะเช่นนี้ นิ้วเท้าที่เป็นนิ้วชี้จะยาวที่สุด ทั้งห้านิ้ว ใครที่มีนิ้วเท้าเช่นนี้จะมีลักษณะโดดเด่นอย่างใดอย่างหนึ่ง มักจะเป็นคนที่มีความคิดแปลกแหวกแนว สามารถเป็นผู้นำที่ดีได้ บางคนมีความสามารถพิเศษจุดเด่นแต่ไม่สามารถบอกใครได้ คนนั้นเป็นคนที่มีจิตใจดี ชอบช่วยเหลือผู้อื่น แม้กระทั่งตัวเองกำลังเดือดร้อนอยู่ก็ตาม คุณก็จะช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน คุณนั้นเป็นคนชอบคิดถึงเหตุการณ์ล่วงหน้า ชอบวางแผนการทำงาน เป็นคนที่ไม่ชอบจับกลุ่มนินทา แต่ลักษณะภายนอกของคุณอาจจะดูไม่เหมือนลักษณะภายใน ตรงที่ว่าคุณนั้นมักจะทำตัวไม่เหมือนกับคนอื่นทั่วไป เป็นคนที่ไม่ค่อยยกยอปอปั้นคนอื่นสักเท่าไหร่ เพราะคุณคิดว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่จอมปลอมโกหก คุณมักจะชอบช่วยเหลือคนอื่นเรื่องเงินอยู่บ่อยครั้ง ใครเข้ามาเดือดร้อนขอยืมเงินคุณก็จะใจอ่อนให้ไปเกือบจะทุกครั้งเลย แต่สุดท้ายแล้วคุณจะต้องมานั่งเสียใจทีหลังว่าไม่น่าให้ยืมเลย ให้ยืมแล้วก็คืนไม่ตรงเวลา พอจะทวงก็ไม่กล้ากลัวเขาจะว่าเรา สี่ รูปเท้านิ้วเสมอเท่ากันหมด ใครมีนิ้วเรียงเสมอกันทุกนิ้วแบบนี้ทำนายนิสัยส่วนตัวได้เลยว่า คุณเป็นคนมีเหตุผลตรรกะสูง เป็นคนสงบใจเย็น และสามารถเป็นที่พึ่งพาของหมู่เพื่อนได้ดี อีกทั้งจะเป็นคนให้ความสำคัญกับการรักษาสัญญาเป็นอย่างยิ่ง ห้า รูปเท้า นิ้วก้อย ชิดนิ้วนาง รูปเท้าที่นิ้วก้อยชิดติดแนบสนิทกับนิ้วนาง มีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นนักวางแผนมองการไกลถึงอนาคตอยู่เสมอ เป็นคนบ้างาน ชอบทำงาน และเป็นคนใจเย็นสุขุมพอสมควร หก รูปเท้า นิ้วก้อยแยกห่าง รูปเท้าที่นิ้วก้อยแยกห่างจากนิ้วนาง รูปเท้าลักษณะนี้นิสัยใจคอของเขาจะเป็นคนทำอะไรคือทำเลย ชอบความเปลี่ยนแปลง รักการผจญภัย หัวใจอิสระ ไม่ชอบลงหลักปักฐาน ใครยุให้ทำอะไรก็จะกล้าทำทันที เจ็ด รูปเท้า นิ้วก้อยหดสั้นกว่าปกติ ใครนิ้วก้อยหดสั้นมากๆ ขอให้ดูข้อนี้นะครับ คุณค่อนข้างที่จะเป็นคนหัวแข็ง ชอบที่จะทำตามใจตัวเอง เมื่อคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง มีแนวทางเป็นของตัวเอง กล้าที่จะทำสิ่งที่แตกต่าง พูดง่ายๆ เป็นคนมีแนวทางเป็นของตัวเอง แปด รูปเท้านิ้วกลางเฉียงออก คนมีรูปเท้าลักษณะนี้จะเป็นคนรอบคอบ ชอบวางแผน คิดทุกอย่างไว้ล่วงหน้า ย้ำคิด ย้ำทำอย่างถี่ถ้วน เป็นนักบริหารจัดการและสามารถควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้ดี เก้า รูปเท้า นิ้วกลางแยกห่างจากนิ้วชี้ คนเท้าลักษณะที่จะค่อนข้างพิเศษ คือสามารถแยกความคิดส่วนเหตุผล และอารมณ์แยกขาดออกจากกันได้อย่างสมบูรณ์แบบ คุณสามารถเป็นนักวิเคราะห์ นักการทูต สกิลการเจรจาเป็นเลิศ การทำนายนิสัยด้วยรูปเท้าที่เรานำมาฝากนี้เป็นเพียงการคาดการณ์แบบกว้างๆ ไม่ได้หมายความว่าคนที่มีรูปเท้าแบบใดแล้วจะต้องมีนิสัยใจคออย่างที่เรานำเสนอเสมอไปครับ ทั้งหมดนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้